สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันกับ Aczit TV ประจำสัปดาห์ รายการที่จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Amazon นะครับในคลิปวิดีโอยาวๆ จะได้เข้าใจกันมากกว่าคลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งทั้งหมดทุกอย่างที่พูดมาเอามาจากประสบการณ์ส่วนตัว ทัศนะส่วนตัวมุมมองความเห็นส่วนตัว ฉะนั้นเราตกลงกันก่อนว่ามันจะไม่มีอะไรผิดและถูกไป 100% สักทีเดียวนะครับอย่างคำถามวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถามมาจากหลังไมค์อีกแล้วนะครับผมก็เอามาตอบกันจะได้รู้กันนะครับว่าความเห็นของผมต่อคำถามแบบนี้ผมมีความคิดเห็นยังไงอ่ะขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะฮะเขาถามผมหลังไมค์มาว่าเครื่องสำอางกับการขายสินค้าบน amazon.com คุณต้อมมีความเห็นว่ายังไงคะอันดับแรกต้องทำความเข้าใจก่อนว่าผมเข้าใจนะว่าณปัจจุบันนี้สินค้าไทยหรือแม้แต่กระทั่งตัวบริษัทต่างๆที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยส่วนมากจะขายอาหารเสริมขายเครื่องสำอางอะไรกันซะเยอะเพราะมันเป็นเทรนด์ในเอเชียที่แบบว่าอยากหน้าตาดีขึ้นอยากดูแลสุขภาพคือเทรนด์สุขภาพกำลังมาฉะนั้นหมวดหมู่สินค้าพวกนี้มันก็เลยจะโด่งดังมันก็เลยจะเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างที่จะพุ่งสูงหรือแม้แต่กระทั่งสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการดูแลตัวเองแฟชั่นหรืออะไรต่างๆแต่ในสิ่งที่เขาถามมาเนี่ยผมจะยกตัวอย่างแค่2อันนั่นก็คือเครื่องสำอางถูกต้องไหมที่เขาถามมากับอาหารเสริมผมมองงี้ครับคือถ้าตัวท่านอยากสร้าง Brand ใหม่จ๋าๆเลยแล้วไปขายสินค้าที่บน Amazon เป็นอาหารเสริมหรือเครื่องสำอางก็ได้สร้างลงทุนเพื่อจะแบบจะเปิดตัวบน Amazon เลยอ่ะผมมองอย่างนี้คือถ้าตัวท่านไม่ใช่ดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงระดับ global ระดับโลกท่านไม่ควรที่จะไปฝากชีวิตไว้กับ Amazon เป็นที่แรกและที่เดียวเพราะในช่วงเริ่มต้นนะครับ Amazon เขาไม่ได้ปล่อย traffic ให้กับ Account ที่สมัครเข้ามาใหม่ขนาดนั้นพูดง่ายๆก็คือแม้ว่าตัวท่านจะลงสินค้าเยอะแยะมากมายแต่ Amazon เขาก็ยังไม่ไว้ใจที่จะปล่อยการมองเห็นให้กับสินค้าของตัวท่านขนาดนั้นตัวท่านจะต้องผ่านการมีรีวิวเยอะๆมาก่อนจะต้องผ่านการส่งสินค้าเข้าคลังแล้วมีปัญหากับลูกค้าน้อยที่สุดก่อนเขาถึงจะเริ่มรักท่านอันนี้อธิบายแบบบ้านๆเลยนะแต่ถ้าตัวท่านเป็นดาราระดับ global เลยเหมือน Lady Gaga ครับเขาประกาศผ่านเว็บไซต์ของเขาเองว่าเขาจะทำลิปสติกขายโดยมีช่องทางขายเพียงช่องทางเดียวเลยคือ Amazon เชื่อไหม1ชั่วโมงเขาโกยรายได้ไป200ล้านเหรียญนี่คือระดับ Lady Gaga ทำเขาประกาศในช่องทางตัวเองก่อนในโซเชียลมีเดียของตัวเองก่อนแล้วค่อยฝากลิงก์ Amazon ให้ Amazon แค่เป็นที่จัดเก็บสินค้าและกระจายสินค้าของตัวเขาให้แบบนี้เป็นต้นครับถ้าท่านเป็นดาราระดับ global สามารถทำได้เลยผมไม่ว่าโอเคไหมแต่ถ้าตัวท่านเป็น Brand ที่สร้างในไทยแล้วอยากจะขยาย Brand ไปที่นู่นอันเนี้ยผมว่า มันเหมาะสมกว่าที่จะไปเปิด Brand ใหม่บน Amazon เลย อาจจะเป็นการปรับสูตรจากตลาดที่ท่านมีอยู่ หรือจากสินค้าที่ตัวท่านมีอยู่ในเมืองไทย ยกตัวอย่างเช่นลิปสติกแบบนี้อาหารเสริมแบบนี้ที่คนไทยคนเอเชียชอบกินกินแล้วได้ผลกับคนเอเชีย เหมาะกับผิวคนเอเชียซะมากกว่าอย่างบ้านเราก็เป็นผิวเหลืองอย่างเงี้ยครับก็เหมาะกับการกินอาหารเสริมแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าตัวท่านเอาอาหารเสริมจากประเทศไทยไปเลย จากประเทศไทยไปเลยสูตรเดียวกัน R&D เดียวกันไปปล่อยในตลาดอเมริกาทันที คือต้องบอกงี้ 90% เป็นคนอเมริกัน ซึ่งใน 90% เนี่ยมันก็ไม่ใช่ฝรั่งผิวขาว 100% อาจจะมีเม็กซิโกมีนานาชาติอะไรต่างๆ นานามากมาย แม้แต่กระทั่งมีเอเชียอยู่ด้วยก็ตามที ผมอยากให้ลองวิเคราะห์ตลาดใหม่ ว่าสินค้าที่ตัวท่านมีอยู่ในมือที่อยู่ในมือในเมืองไทยเนี่ยมันเหมาะกับการที่จะขายเมืองนอกไหม ถ้าตัวท่านบอกแล้วว่าโอเค อันนี้ใครก็ใช้ได้เราเจาะกลุ่มมาขายคนเอเชียอยู่แล้ว แล้วคนเอเชียที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเองก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นเราจะขายคนเอเชียที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาแหละ เราจะไม่เปลี่ยนสูตร อย่างนี้ถ้าท่านมีเป้าหมายแน่นอนแบบนี้ ผมสนับสนุน โอเคไหมฮะ ไม่ใช่ต่อต้าน ผมสนับสนุนเลย แต่ตัวท่านมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ข้อกฎหมายในการส่งออกประเภทอาหารเสริม และเครื่องสำอางเพิ่มเติม เพราะบ้านเรามีแค่ใบอนุญาตการผลิต ถ้าสมมติตัวท่านไปจ้างโรงงานผลิตเขามีอยู่แล้ว ตัวท่านใช้ของโรงงานหมดเลย แบบนี้เป็นต้นใช้อย.ไทยแค่นี้ก็สามารถที่จะขายในประเทศเราได้แล้ว แต่ต่างประเทศนะครับ ฟังดีๆเลย ต่างประเทศจำเป็นที่จะต้องใช้เอกสารมากมายกว่านี้ แล้วถ้าตัวท่านเป็นผู้ส่งออกในประเทศ ตัวท่านจะต้องมีคนรับรองอยู่ในต่างประเทศด้วย หรือที่เรียกว่า importer จะต้องใช้เอกสารเยอะแยะมากมาย อันนี้เรายังไม่พูดถึงใน EP นี้ดีกว่า ถ้าตัวท่านจะไปขายที่ Amazon ตัวท่านไม่สามารถเอาแพคเกจจิ้งเดิม ที่ขายอยู่ในเมืองไทยที่ติดอย.ไทย ไปขายอยู่ใน Amazon ได้ทันที ผมเข้าใจครับว่าต้นทุนการผลิตแพคเกจจิ้งหรือการทำแพคเกจจิ้งแบบใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับตลาดนั้นๆ มันมีมูลค่าที่สูง แต่ถ้าตัวท่านจะไปขายในประเทศอเมริกา ตัวท่านก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายประเทศเขาในเรื่องของแพคเกจจิ้งก่อน ยังไงตัวท่านแม้ว่าจะไม่ได้ทำ R&D ใหม่ก็ตาม แต่ตัวท่านก็จะต้องทำแพคเกจจิ้งใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขากำหนด ไม่อย่างนั้นถ้าสมมติว่าตัวท่านส่งออกไปและ Importer รับสินค้าเข้าไปแล้ว สินค้ามันถูกปฏิเสธในการนำเข้า ตัวท่านจะเถียงอะไร FDA อเมริกาไม่ได้เลยนะครับ เพราะตัวท่านทำผิดกฎทุกอย่าง แต่ถ้าตัวท่านอยากลองเสี่ยงก่อน โดยการส่งทางเครื่องบินไป ส่งไปทีละน้อยๆอยากลองขายก่อน อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่า แต่บอกเลยครับว่าสิ่งที่ตัวท่านกำลังทำอยู่ มันไม่ได้ส่งผลดีต่อ Account ของตัวท่านเลย ลองมองในมุมกลับกัน ตัวท่านอยากทดลองตลาดก่อน ส่งสินค้าทางเครื่องไปเลย ส่งฉลากไทยไปเลย แล้วลูกค้ากินแล้วท้องเสียกินแล้วเกิดอาการแพ้ กินแล้วเกิดนั่นนู่นนี่มากมายครับ มันไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวท่านเลย นอกจากท่านจะโดนแบนจาก Amazon แล้ว ตัวท่านยังจะโดนแบนจาก FDA อีกเป็น Blacklist อีก ห้ามส่งสินค้าออกนอกประเทศ หรือห้ามนำเข้าในประเทศเข้ามา แถมยังไม่พอไอ้ที่เป็น importer ให้ท่านนะที่รับสินค้าของท่านเข้ามาขายในประเทศอเมริกา หรือเป็นคนดูแลสินค้าให้หรือเรียกว่าผู้รับผิดชอบเนี่ยก็จะโดน blacklist ไปด้วย อันนี้มันก็จะซวยกันเป็นทอดๆทอดๆทอดๆไปนะฮะแต่ถ้าตัวท่านทำฉลากทุกอย่างอย่างถูกต้อง มี FDA ของสหรัฐอเมริกามารองรับ ตัวโรงงานมีมาตรฐานในการส่งออกเป็นอย่างดี อย่างน้อยเราก็จะได้สบายใจว่าเราทำถูกต้องตามกฎหมายบ้านเขาแล้ว แม้ว่าตัวที่ท่านหมายมั่นปั้นมือมันอาจจะยังไม่ปัง มันอาจจะยังไม่โอเค ตัวท่านอาจจะมาวิเคราะห์ผิดก็ได้ โอเค ไปขายคนเอเชียในอเมริกา เฮ้ย กลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้จริง ๆ แล้วมันน้อยว่ะ มันไม่ได้เยอะเหมือนที่เราคิดแต่แรกเลย อาจจะแป๊ก แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวท่านจะเจ๊งกับธุรกิจบน Amazon ครับ ในอนาคตท่านอาจจะออกผลิตภัณฑ์packaging ใหม่ขึ้นมา ออกสูตรใหม่ขึ้นมาเพื่อเหมาะสำหรับคนอเมริกันอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารเสริมและเครื่องสำอางต่างๆ นานามากมาย อาจจะออกมาแล้วมันปังก็ได้ แต่อย่าลืมว่าสินค้าตัวแรกท่านไม่ได้มีปัญหากับ Amazon ท่านไม่ได้มีปัญหากรมศุลกากร ท่านก็สามารถขายตัวที่ 2 ได้ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องเลยครับ เพราะว่าผมเคยเห็นละคนที่แบบว่าจำกัดจำเขี่ยในการที่จะแบบอยากเลี่ยง อยากทำนั่นทำนี่ทีหลัง อยากทดลองตลาดก่อนยังไม่รู้เจ็บกันมาเยอะเลยครับ เตือนก็ไม่ฟังจนหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยรับคนที่แบบว่ามีทุนน้อย หรือว่าไม่พร้อมที่จะทำตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเพราะมันต้องใช้ทุนเยอะ อันเนี้ยผมจะไม่รับเลย เพราะว่าทำไปมันก็ผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าตัวท่านจะทำผมก็เลยปฏิเสธที่จะไม่รับ แต่ถ้าตัวท่านเป็นบริษัทเครื่องสำอาง หรือเป็นเจ้าของ Brand เอง ที่พร้อมจะพัฒนาต่อยอดสูตรใหม่ๆ R&D ใหม่ๆ หรือแม้แต่กระทั่งอยากไปเปิดตลาดในอเมริกา ผมว่า amazon.com เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ก่อนที่ท่านจะไปสร้างบ้านในอเมริกาของตัวท่านเอง มีระบบตัวแทนจำหน่ายอะไรก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราว ในระบบธุรกิจที่ตัวท่านต้องการจะทำผมว่ามันเป็นที่เขาเรียกว่าเป็น portfolio ชั้นดีที่จะไปขยายตลาดที่นู่น มันมีหลาย ๆ Brand เลยครับที่ผมเป็นที่ปรึกษานะคืออยากจะเป็นตัวแทน Brand นี้เขาก็จะถามก่อนว่าเฮ้ยสินค้าของเรามีขายบน Amazon แล้วหรือยังขอดูโปรไฟล์ก่อน รู้ว่ามันขายดีหรือขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากเห็นโปรไฟล์ อยากเห็นยอดขายเบื้องต้น อยากเห็นรีวิวเบื้องต้น ตัวท่านก็จะเป็นที่จะต้องมีโปรไฟล์ใน Amazon ก่อนเป็นอย่างแรก นี่คือสิ่งที่distributor ในฝั่งอเมริกาส่วนมากเขาจะดูกัน มันจะไม่ค่อยมีหรอกครับที่รับสินค้าจากไทยมาเลย แล้วก็ไปขายในนู้นเลยจริงๆอ่ะมีคนแอบทำเยอะนะบ้านคนไทยในอเมริกานั่นนู่นนี่แบบเอาสินค้าลักลอบขนจากไทยมาผิดฉลาก FDA ทุกอย่างเอามาเหมือนไทยเป๊ะๆเลยไปขายที่อเมริกา แล้วก็สมมุติว่าขายอย่างเงี้ย3-4 ซอง 400 500 บาท แล้วไงอ่ะมันผิดกฎหมายฮะยังไงมันก็ผิดกฎหมายฮะนั่นแหละครับผมอยากให้ท่านเรียนรู้ตรงนี้เอาไว้เยอะๆนะฮะจะส่งออกอะไรไปเรียนรู้ข้อกฎหมาย ของชนิดสินค้าของประเภทนั้นๆให้ดีด้วยความปรารถนาดีจริงๆจากที่เป็น consult มาทั้งหมด12 ปีเนี่ยผมอยากให้ตัวท่านเข้าใจจริงๆว่าถ้าเราไม่มีปัญหากับ Amazon ไม่มีปัญหากรมศุลนั่นคือที่สุดแล้วครับถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องเดี๋ยวยอดขายดีๆท่านวิเคราะห์ตลาดดีๆเดี๋ยวยอดขายดีๆมันก็จะตามมาเองตัวท่านไม่ต้องกังวลเลยผมขอถือว่านี้เราพูดคุยกันรู้เรื่องนะเนาะหวังว่าจะได้รับคำตอบที่ดีจากคำถามที่ถามจากมาทางหลังบ้านตรงนี้นะฮะถ้าอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษามี4หมวดหมู่ด้วยกันที่จำเป็นจะต้องจ้าง1ปีนั่นก็คือหมวด Grocery and Food Health and Personal Care Pet Supply และท่านที่อยากจด Trademark บน Amazon หรือในประเทศอเมริกาอันเนี้ยจะต้องจ้าง1ปีเท่านั้นแต่ถ้าตัวท่านเป็นสินค้า handmade ทั่วไปของแต่งบ้านทั่วไปท่านสามารถจ้างผมเป็นที่ปรึกษาเพียง6เดือนได้โดยติดต่อมาที่ LINE แอดที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับช่องทางเดียวเลยถ้ามีคำถามหลังบ้านก็ถามทีมงานกันมาตรงนี้นั่นแหละกันมาตรงนี้เลยไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวทีมงานก็จะส่งคำตอบส่งคำถามมาให้ผมเองว่าคำถามไหนมันน่าสนใจที่คุณต้อมจะเอาไปถ่ายคลิปได้ประมาณนี้เนาะถ้าอยากอ่านรีวิวว่าผมเคย consult ใครมาบ้างแล้วก็กรุณานะครับใช้โปรไฟล์หน้าจริงในการตอบคำถามในการกดขออนุมัติในการเข้าห้องมาเพราะว่าคนที่ผม consult ไปเป็นคนจริงๆเขาอุตส่าห์กรุณามาเขียนข้อมูลเขียนประสบการณ์เขียนเรื่องเล่าต่างๆนานามากมายไว้ในห้องที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้อย่างดีครับผมอยากให้คนจริงๆไม่ใช่ Facebook อวตารเข้าไปโอเคเนาะคลิปสั้นพุธพฤหัสจันทร์ลง2ช่องทางด้วยกันคือช่องทางนี้ท่านติดตามไว้ดีแล้วล่ะกด Subscribe กดไลค์และแชร์ไว้กดกระดิ่งไว้ก็ได้อีกช่องทางหนึ่งแอปสีดำที่ขึ้นไว้ตรงนี้ครับมันจะเป็นคนละคอนเทนต์กันโอเคไหมฮะก็ติดตามได้เลยเพราะว่าผมสามารถที่จะเจอท่านได้ในทุกๆวันของวันทำงานย้ำอีกทีนะฮะอังคารคลิปยาวพุธคลิปสั้นพฤหัสคลิปสั้นจันทร์คลิปสั้นเว้น 3-4 วันให้ท่านไปพักผ่อนกันแค่นี้เราก็จะเจอกันแทบทุกวันแล้วอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาด้านไหนมีคำถามอะไรสงสัยอยากคุยกับผมก่อนหรืออะไรติดต่อทีมงานได้ที่ LINE แอดที่ขึ้นไว้ตรงนี้เท่านั้นช่องทางเดียวเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมขอไปคัดคำถามจากทางบ้านที่น่าสนใจและสิ่งที่ตัวท่านควรจะรู้ก่อนที่จะขายสินค้าบน Amazon ก่อนคำถามไหนน่าสนใจที่ผมเห็นว่าตัวท่านหลายๆคนควรจะรู้ด้วยกันด้วยผมก็อยากเอามาตอบในตรงนี้ให้ตัวท่านได้รับรู้พร้อมๆกันถ้าคำถามไหนที่ผมยังไม่ได้ตอบผ่านทีมงานทันทีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับวันนี้ลากันในเพียงเท่านี้สวัสดีครับ